moshi ราคาลงมาเยอะมาก ภาพการเติบโตยังดูดี
ครับ
อาจารย์ประภาส
ครับ
อาจารย์เบิร์ต มองอย่างไรบ้างครับ
ก็ ต้องบอกว่า moshi ก็เป็นอีกหุ้นอีกหนึ่งตัวที่ ที่น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ
อืม
การเติบโตก็ดูดีจริง ๆ แต่ แต่ แต่ต้องถามว่ามีคำถามสองข้อให้ถามต่อ คิดต่อนะ
อืม
ข้อแรก การเติบโตในอนาคตยังสูงและดีเหมือนเดิมหรือเปล่า คำถามที่หนึ่งนะ คำถามที่สอง ถามว่า เอ่อ ราคาหุ้นก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ที่มันก่อนจะลงมาเนี่ยนะ มันสะท้อนภาพการเติบโตเนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่า
อืม
อ่า ครับ
อืม ซึ่ง
เนี่ย อ่ะ สอง สองคำถาม อืม
อืม
ซึ่งอะไร อ่ะ เบิร์ดคิดว่าไง
ไม่รู้ดิ
โอเค
ไม่รู้ ไม่ได้ดู detail เลย
เออ มันตอบสั้นดีว่ะ <laughs>
<laughs>
คือ คือเสน่ห์ของการลงทุนมันก็แบบนี้แหละนะ คือบางทีอะ นักลงทุนน่ะบางทีนะ เบิร์ดมือใหม่อะ มักจะชอบสังเกต ช่างสังเกต ว่าราคาหุ้นมันลงมาตั้งเยอะ
อืม
หลายๆคนน่ะเบิร์ดก็เป็นนะ เบิร์ด เบิร์ดก็เคยเป็นนะ เบิร์ดจำได้ปะ
อืม
ตอนที่เบิร์ดมาคุยกับพี่ใหม่ๆอ่ะ แรกๆเลยอ่ะ เบิร์ดก็บอกว่า เนี่ยพี่ดูนะ มันลงมาตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ไอ้หุ้นตัวนั้นน่ะ
อืม
เออ เนี่ยซื้อไป
อืม
แล้วมัน แล้วมันก็ลงต่ออีกเยอะเลย ใช่ปะ
<chuckles> เออ
คือบางทีเราไป เราไปจับภาพว่า เฮ้ย มันเคยอยู่เท่านี้ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงข้างบนเนี่ยเบิร์ด มันคือราคาเหมาะสมของมัน
อืม
เราบางทีเราชอบคิดไปเองว่ามันแบบนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ราคาที่มันอยู่สูงตอนแรกอ่ะ มันเอิดอาจจะเกิดจากหนึ่งปัจจัยกำไรณตอนนั้นก็ได้ สอง มีการปั่นราคาขึ้นไปก็ได้ จริงปะ มันมีหลาย factor มันอาจจะไม่ใช่ราคาเหมาะสมก็ได้เบิร์ต
อืม
มันอาจจะเป็นราคาที่โคตรแพงไปสองเท่าของราคาเหมาะสมก็ได้ ดังนั้นการที่ราคาหุ้นมันลงมา
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหุ้นตัวนี้มีมอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่
อืม
มันอาจจะแค่ลงจากซุปเปอร์ยอดดอยมาอยู่แค่ กลางดอยเฉยๆก็ได้
เออ
อย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายมองภาพอนาคตนะ แล้วก็ valuation มันนะครับ
ผมนึกถึงไอ้เนี่ย ตอนซื้อไอ้ชุดตรวจโควิด
อืม
แรก ๆ อะ ซื้อหลอดหนึ่ง
เออยังไง
สามร้อย เออ แล้วเนี่ยผ่านไปถึงทุกวันเนี้ย
ตอนนี้เหลือเท่าไร สิบ กี่บาท สิบห้า บาท สามสิบ บาท สามสิบ บาท
โอ้โฮ เออ ๆ เหลือเนี่ยหลักสิบเนี่ย
หลักสิบ
ทีนี้คำถามคือ ถ้าสมมุติมัน มันเป็นกราฟราคาว่ามันเคยอยู่ สามร้อย อะ
เออ
แล้วเราหวังว่ามันจะกลับไปขายที่ราคา สามร้อย ได้ มันไม่มีทางแล้วนะไอ้
เออ เออ
เออยกเว้นมันมีเหตุ
ไม่แน่นะ
เหตุอะไร
เออถูก ใช่
<chuckles> เออ
ยกเว้นมันมี Bigger โควิด <chuckles> ต้อง Bigger ด้วยนะคราวเนี้ยเบิร์ต
เออ มีบิ
ต้อง Bigger นะ ใช่ไหมต้องเป็น
อืม
ต้องเป็น เท็น เอ็กซ์ โควิดนะ คราวเนี้ย เพราะอะไร
อืม
เพราะตอนที่ราคาไอ้ ไอ้ ไอ้เครื่องตรวจโควิดเนี่ย เอ่อ เอ ที เค อะ ที่ตอนแรกที่มันแพง ๆ อะ เพราะ ซัปพลาย มันน้อย ถูกเปล่า
อืม ใช่
เออ Demand มันเยอะ <clears throat> แต่ถ้า Demand แบบโควิดมันกลับมาอีกรอบหนึ่ง Demand เท่าเดิม แต่ตอนนี้ ซัปพลาย มันไม่ได้มี หนึ่ง ราย สอง ราย มันมีแบบแม่งเยอะมากอะ
อืม
ใช่เปล่า
อืมใช่
ถึงบอกว่าต้องเกิด เท็น เอ็กซ์ โควิดอะ <chuckles> มันถึงจะแบบขึ้นไป
<chuckles>
สามร้อย อีกรอบหนึ่งอะ
อืม
ใช่เปล่า ถุงมือยางก็เหมือนกันนะ ถุงมือยางพาราขาดแคลนมาก
เออ เออ บางคนก็ไปซื้อหุ้นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
ที่พี่เคยมาเล่า
ใช่ ๆ ถูกต้อง แล้วก็เจ๊งระเนระนาดก็เยอะแยะเลย ลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยก็แอบบอกนะว่าเป็นคุณหมอด้วย
อืม
ไปซื้อหุ้น
อืม
หุ้นถุงมือยางอะ
อืม
แล้วก็บอก แล้วบอกพี่ว่า "ผมเป็นหมอใช้อยู่ทุกวัน เห็นทุกวัน" แต่เขาไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนมากนักอะนะตอนนั้นน่ะ
เออ ๆๆ
เออ
เข้าใจไงอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์อย่างเงี้ยแหละ
ไปซื้อตอนที่
ไป moshi โอ้โฮ ลูกค้าเยอะนะ วันก่อนผมผ่านก็ยังเห็น
เออ เยอะ ๆๆเหมือนกันผ่านเหมือนกัน
เออลูกค้าเยอะตลอดเลย คึกคัก เออ มันก็
ใช่
เออ ถ้าดูแค่เนี้ยมันก็ดูดีไง <chuckles> แต่ว่ามันแค่เป็น
ใช่
ส ส ส่วน ส่วนเดียว
ส่วน
ของการลงทุน จะเรียกว่าเสี้ยวเดียว <chuckles> เสี้ยวส่วนเดียวของการลงทุนนะ
เออ กลายเป็นส้วนแทน <chuckles> เหน่อเลย
<chuckles> เออ
เออ ใช่ ๆ ๆ เบิร์ตเป็น <clears throat> เนี่ยมันเลยทำให้ผู้ประกอบการหลาย ๆ คนน่ะมองผิด หลาย ๆ คนน่ะใช้หูลงทุน ก็คือแบบ บางคนนะมี Insider ซี อี โอ เจ้าของบริษัท
อืม
<clears throat> แล้วเจ้าของบริษัทมาบอก บอก บอกมาแบบนี้ เนี่ยเดี๋ยวปีเนี้ย All time high ราคาจะขึ้นอีก สอง เท่า ซื้อได้เลย
อืม
พอคนซื้อตามปั๊บแม่งร่วง เจ้าของไม่ได้ขายด้วยนะ <clears throat> หลัก ๆอะ
เออ
เพราะเจ้าของเองก็ไม่รู้ว่านักลงทุนคิดอะไร ว่าราคาวันเนี้ยมันสะท้อนไอ้กำไร
อืม
ว ข้างหน้าไปแล้ว
<chuckles> เออ
นึกออกไหม เออ สะท้อนไปแล้ว เออ
อืม
<clears throat> แต่พอภาพอนาคตต่อจากเนี้ยมันดันแย่ลง เงี้ย ราคาหุ้นก็ลงดิ่งเลย นึกออกไหม
อืม
อา อืม มองอนาคต มองอนาคต ไม่ใช่อดีตครับ
ก็ประเมินมูลค่าใช่เปล่าครับ?
อืม ใช่